ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง วันนี้มาหาพ่อใหญ่เรียม โดนแล้วบ่ได้มา มาพร้อมกับ ฝนฟ้าพี่น้องเอ้ยเป็นตาหน่าย ฝนมันตกมาเมื่อกี้ตกเมื่อกี้นี่มันไปอาดลาดแล้ว ว่าแต่สิบ่ได้ปล่อยงัวแต่มื้อนี้ ปกติเราก็สิข้ามไปพุ่น แต่ว่ามื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดซั่นล่ะ
ปวดมันเกลือยังไงเนี่ย
บ่พี่น้องเพิ่นสิไปทางใดมื้อนี้ ถามลูกชายว่าน้ำขึ้นหลายน้ำแก้มลิง ไหลขึ้นยาวๆกันว่าซั่นว่า พอเขาปล่อยมาจากทางพู้นทางทิศเหนือพี่น้อง มาจากทางอำเภอ น้ำในทุ่งนาปล่อยลงมานี่โอ้ยปล่อยลงมาเป็นประตูน้ำ บัดนี้น้ำมันหลาย หญ้าเกาะนี่ก็กินเป็นเดือนสองเดือนแล้ว ว่าบ่บ่ค่อยมีหญ้าว่าซั่น แต่ว่าเบิ่งว่านี่สิไปทางใด ก็มาสบโอกาสพอดี เราบ่ทันได้ปล่อย แต่เราปล่อยก็บ่ทันเราดอก มื้อนี้ยายหมอนยายบ่มา ก็สิแล้วคันบ่ปล่อยก็บ่ได้ นะ อ่ะ สิไปทางไหนบุ <laughs> ยังทำนายบ่ได้อยู่ ว่าสิข้ามมันสิบ่ข้าม เมื่อวานนี่ก็พาพี่พาน้องไปเบิ่งพ่อใหญ่หำข้ามมูลพี่น้องโอ้ย น้ำมูลหลายโพดบ่ไหว นี่ต้นงัว มันลอยไกลโพด บ่แม่นลอยใกล้ๆ มานี่ก็แนมหาสอใจเย็นอยู่บ่เห็น ไป มันก็ทำท่าตกซื่อๆว่ามันตกดอก ลิ้นใหญ่ไปแล้วอาดลาดไปแล้วปูน ไปทางทิศตะวันตก ตั้งเข้ามาจากทิศตะวันออกเมื่อกี้นี่ ไหลจวดจาดจวดจาดมาร้อยหนึ่งไปจ้อย พยายามตกเบิดมืออยู่ ไปลูกไป อย่าพอได้เล่มอยู่ดอก แต่สิบ่มุมมือ มันสิหนหวยมันน่ะ มันเลี้ยงอยู่แถวแจมลิงก็ได้ แถวตะฟังแจมลิง <laughs> ไม่อย่างของใจ ของใจของใจ บ่ได้มาโดนพี่น้อง ว่าเราก็เปลี่ยนไปหลายอยู่ แต่กี้ว่ามันอ้วนกว่านี้เด้บางช่วงเกี่ยวข้าว แต่ถ้าช่วงเกี่ยวข้าว เท่าปะนี่ จังมา แนมหาซอใจเย็นบ่เห็นอยู่ แต่ได้ว่ามันใหญ่ขึ้น เราจับมันบ่ได้แล้ว แต่กี้มันอ้วนเป็นตาฮักคือหยังนี่ คันอากาศครึมๆที่ก็บ่มีผู้ใดอยากปล่อย ไปเลย ฝนตกแบบพายุเข้า ยานมันตกเรือรังหมดมื้อ แต่ว่าทางพุ่นก็แกล้งแล้ววะ ว่าหันมันมาแต่ทางพูนพี่น้อง ทางพุ่นเมฆบางแล้วไปเลย ไป ไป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  เร็ว <laughs> เอ้ย ไปแล้วจิ้วจิ้วจิ้ว โอนอีกจังนี้แล้วต้องใส่สองคนแล้วแลลอยไล่ซอยกัน ดียนบ่มีเขามีน้ำเขาแถวนี้ แต่เป็นจังหวัดน้องเกาะแล้วรถพี่น้องเอ้ยบ้านเขมรน้องเกาะ ย้ายกันจังซี่ โอน โอ้ทางจืนทางแฉะ นะไป เห็นนะ เนี่ยมันก็สิขามอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยมันตาก็ได้ จำซอใจเย็นมาได้ละไปเลย สงสัยตัวนี้ล่ะ <laughs> สงสัย สงกระใส อืม มันแม่นตัวปุ่นบ่พุ่นสงสัยแล้ว สิมานำกดหมู่เขานะ มันใจเย็นกว่าหมู่เขา มา บ่ต้องเอิ้น โอ้ย เออเออเออ แล้วสิบ่ค่อยได้เกี่ยวหญ้าให้แหน่มึงท่า บ่มีคนซอย กินเฟืองกับกินนี่เนี่ย มันก็สิสู้หญ้าบ่ได้ดอก งัวก็เลย ลงโต ช่วงเกี่ยวข้าวนะอ้วนกว่านี้ <coughs> ไปหาอยู่หากินฟังพุ่น ตับตับแล้ว ไป แต่มันลงท่าไหน แม่ อืม อืม อ่ะเป็นลูกเอาเต้า โอ้ท่าขึ้น แต่ไม่ลายอยู่บน <laughs> บ่อยากลงเลย ไปลูกไป เออ ถามไปอยู่ไปกินพุ่นละ ไปเด้อ อืม เออบ่ต้องย้านดอก ไปแล้ว ข้ามไปฝั่งพุ่นละ มีกินบ่มีกินก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
แม่งไล่ผมปุ๊บดิ
คือ
ทำประป่าบรรทุก
หมองร้อยก็สิพอๆกันล่ะพี่น้องเอ้ย พอๆกับพ่อใหญ่หำว่ะ
ไก่เกือบเลย โตติดเดือนนะ
ซ้ำ ซ้ำกับพ่อใหญ่หำแหละ
เนี่ย
ซ้ำกับพ่อใหญ่หำข้ามมูล แต่ว่าพ่อใหญ่หำน้ำไหลเด้อันนี้มันบ่ไหล
อืมเมื่อไหร่
อืม
อันนี้มัน คิ้วนี่มันยางเลยเนี่ย
อืม
อย่างหนางัวไปเนี่ยเป็นกู
ของพ่อใหญ่หำที่เป็นตะลีตน
นะ
น้ำมันไหล
ไหลไหลไหล
เออ
มันก็จำเป็น กูไป
<laughs> อันนี้มันไปตรงได้เด้ของพ่อใหญ่หำไปตรงบ่ได้เด้เลี้ยวมันมีแต่เลี้ยวอย่างเดียว ตายตายซั่นดอก
มันยางหาคูไปเห็นในตัว คูที่นี่ หนางัวนี่ นะ เป็นคูนะยังหาคูเห็นเลยนี่
มันสิรู้จัก หม้องใดหม้องน้ำตื้นมันสิรู้จัก
อืม
เออ
ไหนเพิ่งก่อนนะมีน้ำบ่ หมดไปแล้ว ปล่อยแค่ สองโมงกว่า
มื้อนี้อากาศครึ้มเลยปล่อยสาย
อันนี้ปล่อย สิบโมงหมดสี่โมงมันนี่นี่ ยากแล้วยากจังบุนี่
ยากกับลูกกับหลานติ
ก็ผมจะไปกินเขาอยู่ดิ ตามก็ต้อง สามสิบนาทีหรือว่า คนนี้หมู่นึงปล่อยแล้วคุณ อีกทางคุณ มันสามโมงเลย มันสี่โมงแล้ว
สิบโมงกว่าๆแล้วพี่น้องทั้งคนก็เริ่มออกแล้ว
มันสี่โมงแล้ว
อืม ทั้งคนก็เริ่มออกแล้ว ลอยไก่อยู่เด้อพี่น้องมันมันบ่บ่ไก่เด้ไก่ ดีแต่อย่างดีอย่างหนึ่งคือมันน้ำมันบ่ไหล คือขามมูลขามมูลน้ำมันไหล นี่มันหาหม่องไป หม่องใดมันตื้น มันจะไปตามตามสันคู่คู่เก่า เพราะว่าน้ำเขาจะปล่อยลงมาแล้ว ปล่อยลงมาแต่ทางพูน ก็สมควรว่าสิปล่อยมาอยู่ดอกน้ำแก้มลิงมันบกหลายโพด ไปละหาอยู่หากินฟังพุ่น <coughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังบ่ถิ่มกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆมางามในชีวิต เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกัน คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้นะครับเนาะพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ